หลอนหมดนะครับผม ตั้งท่ายิงซะ นะครับผมไปต่อ ผู้ป่วยนอกผู้ป่วยนอกผู้ป่วยนอกนะครับทุกคนอ่านะครับ ไหนว่ามาส่องกบแถวนี้ นะครับผมอ่านะครับคนไข้วันที่เท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งมกราคมหกแปด หนึ่งมกราคมหกแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าโป๊ะอ่าครับทีนี้ทุกคนจ๋าดูอย่างนี้นะ
ดูที่เขาให้อุทธรณ์สั่งไม่ถึง
เฮ้ย ว่า เข้าแค่ปีหกเก้าเออไปแก้ไขชดใช้ความผิดนะครับผมเอาเท่านี้เท่าที่เขียนก่อนก็ได้อ่านนะครับหนึ่งมกราคมหกแปดถึงยี่สิบเก้านะครับเดือนเก้าหกเก้าและทีนี้ทุกคน ให้ติ๊กคำว่าแสดงรายชื่อเฉพาะที่ติด C โอเคไหมครับ แม้โรงพยาบาลก็ไม่ต้องติ๊ก เอ็ม เอ เอช นะรพสตกับโรงพยาบาลติ๊กเหมือนกันกับผมแต่ถ้ารพสตอาจารย์เกณฑ์ให้การบ้านว่าคุณต้องเอา ไอ พี เข้านะ ไอ พี เข้านะถ้าคุณไม่เอา ไอ พี เข้ากดรายงานมาไม่มีรายชื่อขึ้นหรอก แต่ถ้า ไอ พี เข้าใครไม่ติดสิทธิ์ถึงจะเห็น โอเคไหมครับอ่านะครับทีนี้ผมจะลองติ๊กดูซิ ติ๊กเฉพาะติด C นะครับผม นะครับติด C โอเคนะครับแล้วกดค้นหาเลยครับ
ช้าไกลเครื่องแม่ด้วย
นี่ ไม่มีเลยสักเคสโอเคไหมครับไม่มีเลยสักเคสเพราะว่ายังไม่มีการลงไปกระเป๋าของเรารพสต สารภาพมาซะโดยดีที่ไหนยังไม่เอาเข้าเลยยกมือ จะได้พาทำตัวอย่างให้ดูอีกหนึ่งรอบพร้อมทำไปพร้อมกันหรือยัง สอนใหม่หมดเลยนะสอนเอาเข้าหมดเลยนะครับทุกคนใครจดอยู่ขึ้นหัวข้อใหม่เริ่มเอาเข้าใหม่หมดเลย นะครับผมอ่า ตอนนี้ลงมา